ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานชุมชนปั้นทองนิเวศตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสี่ ปทุมธานีร่วมกับคณะกรรมการชุมชนปั้นทองนิเวศจัดโครงการพัฒนาทักษะแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ โดยมีเป้าหมายในการดำเนินการฝึกใน แปด กลุ่มอาชีพเพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานให้เป็นแรงงานที่มีฝีมือสอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพและมอบชุดเครื่องมือทำมาหากินให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการดังกล่าวซึ่ง แปด กลุ่มอาชีพได้แก่ หนึ่ง กลุ่มอาชีพเทคโนโลยียานยนต์เครื่องกล สอง กลุ่มอาชีพเกษตรกรและอาหารแปรรูป สาม กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีก่อสร้าง สี่ กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีดิจิทัล ห้า กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หก กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศิลป์ เจ็ด กลุ่มท่องเที่ยวและบริการ และ แปด กลุ่มอาชีพเทคโนโลยีงานเชื่อม มีการฝึกอาชีพถึง สามสิบเจ็ด หลักสูตรขณะที่ทุกหลักสูตรจะใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรมสามสิบชั่วโมง
ครับสวัสดีครับผม ชัยรงค์ทวีสุขนะครับวันนี้
หรือห้าวัน
ในนามประธานชุมชนปั้นทองนิเวศหมู่สองตำบลคูคตอำเภอลำลูกกานะครับ
สำหรับวันนี้ชุมชนปั้นทองนิเวศได้มีการจัดฝึกอาชีพการตัดเย็บวัสดุผ้า
วันนี้นะครับ
เพื่อทำรองเท้าสลิปเปอร์
มี
หรือรองเท้าใส่ในบ้าน
ในชุมชนนะครับที่สำนักงานชุมชนมีจัด
สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้ผู้ผ่านการฝึกอบรมนอกจากจะมีทักษะอาชีพติดตัวแล้ว
ฝึกวิชาชีพเกี่ยวกับการ เย็บผ้านะครับซึ่ง
ระหว่างการฝึกอบรมยังมีค่าอาหารไว้ให้วันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอีกด้วย
ผมเองได้ประสานกับสำนักงานแรงงานจังหวัดปทุมธานีนะครับของงบประมาณมาจัดทำโครงการให้พี่น้องนะครับห้าวันจำนวนห้าวันนะครับ ซึ่งก็มีพี่น้องที่ เข้ารับการอบรมเนี่ยนะครับคือหลักเกณฑ์คือต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพื่อยกฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะครับก็เลยประสานมาได้จำนวนยี่สิบท่านนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับพอเรียนจบฝึกเสร็จแล้วทางรัฐบาลทางโครงการต่างๆก็จะมอบจากเย็บผ้าเป็น ฉบับกระเป๋านะครับคือหิ้วพกพาไปทำที่โน่นที่นี่ได้นะครับก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าพี่น้องจะได้มีรายได้มีอาชีพเสริมขึ้นมาจากที่ภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับถึงเป็นจุดเล็กๆนะครับผมก็เชื่อว่าอีกไม่นาน พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มยี่สิบคนนะครับผมก็อยากจะชวนเขาตั้งเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับเพื่อจะหางบประมาณมาส่งเสริมและพัฒนา ต่อยอดให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ใน เขตของลำลูกกาตำบลคูคตเราเนี่ยนะครับให้มีฐานะที่ดีขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานแรงงานจังหวัดปทุมธานีและก็วิทยากรนะครับที่มาอบรมสอนแล้วก็ผู้เข้าอบรมนะครับทั้งยี่สิบท่านซึ่งมา ทั้งสาม เทศบาลนะครับคือของลำสามแก้วของเทศบาลคูคตและเทศบาลลาดสวายเมื่อเขาทราบข่าวก็ประสานมาทางผมนะครับก็ได้จัด ฝึกอบรมที่สำนักงานปั้นทองแห่งนี้นะครับรายละเอียดอื่นๆนะครับโครงการต่อไปก็เดี๋ยวค่อยติดตามต่อไปนะครับ